เออหยุดหยุดกี่วันวะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง แปดวัน นะคะ อาจจะได้ เห็นไลฟ์สดแบบที่ไหนหน้าแบบเนี้ย แบบไลฟ์สดแบบเอ๊ะที่ไหนนะแบบเนี้ยโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยไปไหนกันนะแบบเนี้ย เออ ไลฟ์ครับไลฟ์อยู่แล้วแหละเดี๋ยว ไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยว เออหยุดหยุดกี่วันวะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง แปดวัน นะคะ อาจจะได้ เห็นไลฟ์สดแบบที่ไหนหน้าแบบเนี้ย แบบไลฟ์สดแบบเอ๊ะที่ไหนนะแบบเนี้ยโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยไปไหนกันนะแบบเนี้ย เออ ไลฟ์ครับไลฟ์อยู่แล้วแหละเดี๋ยว ไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยว เออหยุดหยุดกี่วันวะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง แปดวัน นะคะ อาจจะได้ เห็นไลฟ์สดแบบที่ไหนหน้าแบบเนี้ย แบบไลฟ์สดแบบเอ๊ะที่ไหนนะแบบเนี้ยโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยไปไหนกันนะแบบเนี้ย เออ ไลฟ์ครับไลฟ์อยู่แล้วแหละเดี๋ยว ไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยว เออหยุดหยุดกี่วันวะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง แปดวัน นะคะ อาจจะได้ เห็นไลฟ์สดแบบที่ไหนหน้าแบบเนี้ย แบบไลฟ์สดแบบเอ๊ะที่ไหนนะแบบเนี้ยโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยไปไหนกันนะแบบเนี้ย เออ ไลฟ์ครับไลฟ์อยู่แล้วแหละเดี๋ยว ไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยว เออหยุดหยุดกี่วันวะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง แปดวัน นะคะ อาจจะได้ เห็นไลฟ์สดแบบที่ไหนหน้าแบบเนี้ย แบบไลฟ์สดแบบเอ๊ะที่ไหนนะแบบเนี้ยโอเคไหม โอเคไหม เฮ้ยไปไหนกันนะแบบเนี้ย เออ ไลฟ์ครับไลฟ์อยู่แล้วแหละเดี๋ยว ไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยว